จะขอน้อมกล่าวเรื่องราวเป็นมางานแซนโดนตา ยายาตาปู่ บรรพบุรุษให้ทำบุญค้ำชู
ตาเหล็งชุมชนโบราณตำนานเมืองโคกพลู ก้าวสู่นวัตประเพณีมีวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ขอเชิญพุทธศาสนิกชนลูกหลานชุมชนตาเหล็งทุกท่านร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชาติพันธุ์ขแมลือแซนโดนตาบายเบนบายบาตบัดบูชาบรรพบุรุษปีที่สามในวันที่สิบหกและสิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ณวัดตาเหล็งตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์กำหนดการเวลา เก้านาฬิกากิจกรรมแข่งขันห่อข้าวต้มมัดและข้าวต้มใบมะพร้าวประเภทสวยงามชิงชนะเลิศเวลา สิบสามนาฬิกาพิธีเปิดโครงการโดยประธานในพิธีนายอำเภอชำนิคณะนางรำชุมชนรำเปิดงานโครงการเพลงประเพณีแซนโดนตาและเพลงประวัติวัดตาเหล็งเวลา สิบสี่นาฬิกาขบวนแห่กระจือโดนตารอบชุมชนโดยคณะนางรำนำขบวนนับร้อยจากลูกหลานในชุมชนขบวนน้องๆสาวๆหาบกระจือโดนตานับร้อยคนขบวนแห่โชว์ผลงานของใช้ทางด้านการเกษตรศิลปหัตถกรรมของดีสีชุมชนและสินค้าโอท็อปอีกมากมายจากชุมชนหมู่สี่บ้านตาเหล็งหมู่หกบ้านหนองตาเสาและหมู่เก้าบ้านโคกขามน้อยเน้นการแต่งกายเพื่อเข้าร่วมงานแซนโดนตาชายชุดผ้าไทยใส่ผ้าสรงหรือผ้าโจงกระเบนและผ้าขาวม้าหญิงชุดผ้าไทยใส่ผ้าสิ้นหรือผ้าโจงกระเบนและผ้าสบายงานนี้มีการถ่ายทำวิดีโอบันทึกจากทางอากาศด้วยเครื่องโดรนและภาคพื้นสนามโดยทีมงานกองถ่ายมืออาชีพประธานฝ่ายสงฆ์พระครูถาวรธรรมประยุทธ์เจ้าคณะอำเภอชำนิประธานดำเนินงานพระครูวิทูลธรรมาภิรมย์รองเจ้าคณะอำเภอชำนิเจ้าอาวาสวัดตอเหลิงและเลขานุการเจ้าคณะอำเภอชำนิอย่าลืมอย่าพลาดร่วมสืบสานประเพณีชาติพันธุ์ขแมลือบูชาบรรพบุรุษพิธีแซนโดนตาบายเบนบายบาตบัดครั้งที่สามในวันที่สิบหกและสิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ณวัดตาเหล็งตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์
มีเรื่องเล่ามาบอกความเป็นมาประวัติวัดตาเล็ง ตาเล็งชุมชนโบราณ ตำนานเมืองโคกู ก้าวสู่นวัดประเพณี มีวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เรียงร้อยเป็นสำเนียง เป็นเสียงเพลงเล่าสู่ฟัง